อีพีที่สอง 21, บทสวดที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดบทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตังเสถั่วนาจะพาลานังปัิตานั่นจะเสวนาผูชาจะผูชานียนาเอตัมมังคารมุตตะมะปฏิรูปะริสาวโสจะบุเพจะกาตาปุญญาตาอาตาสัมมาปณิทิจเอตัมมังคารมุตตะมะคุงสัจจะตสิปัญชวินายุจ่ สุสีโตสุภาษิตาจายวาจัยตัมังคารามุตัมังมาปิตุอุบะธานาปุตตาธาราธสังฆะหูอนาคูลาจักกะมันตาเอตัมังคารามุตตัมทานันจธรรมจาริยาจายาตคานันจสังฆะหูอนาวัฒนิกรรมนิเอตัมัง

กาเลนะธรรมะสากะชายธรรมคารมุตามาถ้าปุจจาคมัชจาริยันชะอริยสัจจานาตสานิพพานัสสิสิริยะจะเอตรรคารมุตามาพุทธศาโลกธาเมหิจิตตัญญาสานักปัตติยัสกังวิรังเขมังเอตมังคารมุตามเอตานิสานิกตโนนะสัพธรรมะปราชิตาสัพัสสติงคะจันติตันเติสามังคารมุตามันติสิบสองมุสวรัตนปาริต sih Yangang Kiciwianggi tawang urawangsakesuwaang ra tanang pani tangan no sama mang tata kana itambi putera tanang pani ta it tena zana suwadi untuk kayang wiraka ngamatang pani tanyat acak rasase kaya muni samai tona tena tame na sama de Kici itambi tamme. tan <pratana> pani ta etna sa cena su jam muse tobai warna ji suing sama man tari kannya ma sama ten ta wica itambi me tanang pani tana e sa cena suti ye buka kar ta haca tariani yhane होtitera kianya suka saw kae te sutina ni mapalani itambi sang ke tan pani ta etna sa cena suting untuk ypa ta saat pena ni kamiino. ข้อธรรมะสานั์พิเทปติปตาอามตย์วิหารธาตุธานิพุทธิมุชฌมนาอิตัมปิสังเคราะตานาปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหงตุหีนังพู้านังนวังนาทิสัมภวังวิรัตชิตายติเกเพวสามิเกหินางพิชาฮาวิุรนีฉันทานิปันติตีรายาทายาปีปอิตัมปิสังเคราะตานาปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหงตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรษ หัตตาเวชิตังเสยโยยาจะย,ยังอิตาราปรชาอัตถันตาสสะโปสสะนิจังสัญญาตาจารินโนเนวะเทโณนะคันทัพโพนะมาโรสหพรม,มุนาชิตังอัปปะชิตังกะยิราตถารูปัสชันตุโนสิบสีบทส,สวดเกสะปุตตสูตร <c oughs> ภาษีตามิทางเตนะพระเขาวะตาชะนาตาปัสสตาอารหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอธะตุมเหมา อนุสาวนมาปรมะปรายะมาอิติกะรายะมาปิตกะสัมปทาเนีนมาตักะเหตุมาณยะคเหนมาอาการะปริวิตะเคนมาทิฏฐินิชานขันติยามา พัพพรูปาตายามาสัมะโนโนคุจธาตุเมเหอัต,ตนาวัชานาิยธา,าอิเมธรรมะอากุศาลาอิเมธรรมะสาวัชาอิเมธรรมะวิญญุคระหิตาอิเมธรรมะสัมมาตาสมาทินาอาหิตายะทุกขายาสังวตัตติอาถฏตุเมเหปชาปชาหายาธายาธาตุเมเห อัตนาวชัชชาในยะธาอิเมธามากุตสลายอิเมธามาอนัวัชชาอิเมธามาวินยูปัสถาอิเมธามาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวตัตติอัฏตุเมเหอุปสัมปชะภิหารยาถาติสิบห้าบทสูตอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวะ ชีวิตามาปมายุงชัรูปนีตัานสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมาโนปุญญานิกะยิราทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามาปมายังชัรูปนีตัศนสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยธากาเยนาสังยโมวาจายะอุทัจเจตสาตังตสาเปตสาสสขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมมาริงธรรมโมสุเจนโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุกขติงขจติธรรมมารีสัพเพสังขาราอนิจจติยธาปัญญายะปสติอัถานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญ,ญายะปัสสติอธานิปินทติทุเขเอสามะโควิสุทิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญ,ญายะปัสสติอธานิปินทติทุเขเอสามะโควิสุทิยาสิบหกบทสวดอัปปนาการาดุอปปนาการานะเมเกทุติยังอะหุตาก,กิกาเอตัดหันญายะเมทาวีตังคันหายะอปปนากัง พาหงเวสารนังยันติปภัตตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุษาพยัตติตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารนามะขมะสภาวะุขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญาญาปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุขสัจจะอติกมัง อริยันจะอัดถังขี้กลงทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสาระังเขเมังเอตังสาราะมุตตะมังเอตังสาระา,ามหากม,มะสัพรุขาภะมุจติสิบเจ็ดบทสวพัทเทการกตะคาถาอัตติตัณณคาวาฆามายนาปปิกลงเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาทติตามไปให้นันตังอปัตตัญจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังขป,ปังตังวิธามะโนปรูหเย ก็บกคุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงีน้นไม่คลอนแคลในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้น,น,น,นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ป,ปลุกโงงเถิดอาจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหฮิโนสังขารันเตนะมหาเสนีนมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมะตันทิตังตังเวพเทการตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เขียดค้านทางกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่า ผูมีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แล18บทสวดพินนาห์ปจ,จเวคณะปาทะชาราธรรมโมมหิชารังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ธรรมโมมหิพยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณาธรรมโม,มหิมารณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสะโกมหิกรรมทายาโทกรรมอยโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามีกัลยาณันงวาปาปาคังวาตัสาธาญาโทภวิสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเฮวังอ,อัมเฮหิอัพินหังปจเวกิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาวุยโยชนะคาถาทุขาปาตาจจนิทุขาพะยาปาตาจจนิพยาโสกปาตาจจนิโสกาหุตุสเปปิปานิโนโเอตาวตาจะอามเหฮหิสัมภาทังบุญญาสัมภาทัง สัพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายาสีลังละขั้นตุสัพทาภาวนาภิรตาหุตุขัชนตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลปปตาปเจกานันจยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโซ ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหัานธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพันนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนาพระวันตุปุชิตาโสทิงกระโดนเตทาวิหารมันทเร เทราจมะท่านวากาจะพิโวะสารามิกาธานาปติอุปัสกาขามาจัเถสานิกขามาจัอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผูชาเยปิจาราตสัมภวาสร้างเสถาชาตาอัฏโบปปาติกานิยานิกัางธรรมวารปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสากรุนตุสร้าง ธาตุจจรังสตังธรรมโมธรรมมัติราชบุคกลาสังโฆ้ห์ตุสมะโควะอัธยาจหิตายาจามเหรักขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนพุทธิังสัมปาปุญญายามาธรรมเมอริยะปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาทาโยวนามะเส ปุญญสิธานิกะตาสายานัญญิกะตานิเมเตสันจะพาขิโนหุนตุสตาน,นันตาปะประมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทะโยทิธามาเมจาปะยะทิธาวาอนันเยมัชตะเวริโนสัต ติดทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโูการาสังสารันตาภาวาพรเวยาตังเยปฏิทานมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาธินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัเพสตาสราหุตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปปปวนโตเตสาสาสิทชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและมีดาของข้าพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เ่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนตและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งภัยรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพประดิษฐ์และคำมงคลในพระคถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ